ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเอาเทคนิคแล้วก็ความรู้มาแบ่งปันกันนะครับก็คือวิธีการต่อคอนนะครับนะเพราะว่าการต่อคอนนะครับนะ แต่ละอันเราต้องคำนึงถึงน้ำหนักส่วนต้นกับส่วนปลายด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเราแล้วเราจะมาใส่ได้นะครับนะอันนี้ผมก็คำนวณไปแล้วเนาะก็คือ จะได้ประมาณนี้นะครับทีนี้ นะอันนี้ก็คือกกของเขานะครับนะมีความยาวอยู่แค่นี้เดี๋ยวต้องตัดทิ้งอีกนะครับทีนี้ส่วนปลายนะครับเราต้องมาจับเทียบดูกับตัวเพนียดด้วยนะครับนะกับตัวเพนียดด้วยว่าเขาสมส่วนกันไหมนะครับทีนี้วิธีการต่อนะครับผมก็ เจาะรูเข้าไปแล้วนะครับผมนะเจาะรูเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ ผมจะใช้น็อตเนาะ ก่อนนี้ผมจะใช้น็อตนะครับนะ ก็คือใช้น็อตสกรูนะครับประมาณ นิ้วนิ้วครึ่งนะครับนะอัดเข้าไปนะก่อนที่เราจะอัดนะครับเราก็อัดเขาหยอดกาวร้อนเข้าไปก่อนนะครับนะหยอดกาวร้อนเข้าไปก่อนนะครับนะ หยอดกาวร้อนเข้าไปก่อนแล้วเราก็ใช้อัดเข้าไปเลยนะครับผมโดยการใช้ ไขควงขันเข้าไปนะครับนะ นะเอาให้แน่นให้ตึงนะครับนะแค่นี้เองนะครับนะแล้วหลังจากนั้นอุ้ยกาว กาวหยดนะหลังหลังจากนั้นเราต้องมาตัดหัวออกนะครับผมนะ ครับนะหลังจากที่ตัดหัวออกเรียบร้อยทีนี้เราก็ตัวนี้เราก็เจาะรูเหมือนกันนะครับทีนี้เราก็ใช้กาวอัดเข้าไปนะครับนะ กาวหยดเข้าไปในรูเลยนะครับนะหยดหยดให้เต็มไปเลยนะ ถ้ามันล้นก็ให้ปล่อยให้เขาล้นออกมาเลยไม่ต้องไม่ไม่ต้อง คำนึงนะครับไม่ต้องกลัวมันจะหกอะไรนะครับ พอเขาอัดพอเขาล้นออกมาปุ๊บเขาก็จะล้นอยู่ในนี้ปุ๊บทีนี้เขาก็จะอัด อัดอัดคอนไปในตัวนะครับนะ ทีนี้เราก็เล็งปรับให้ได้องศาให้ได้ขนาดความโค้งของเขาด้วยนะครับนะฮะเราต้องเล็งให้ได้เขาให้เขาได้ความโค้งของเขานะครับนะ นะครับ ทีนี้เราก็มาจับ ทาบกับตัว ลูกกรงลูกเพนียดเรานะครับผมนะให้ ให้ได้ขนาดสัดส่วนของเขานะครับนะ ทีนี้ก็เราจะอัดขี้เลื่อยอีกทีนึงครับผม ครับหลังจากที่ต่อนะครับนะเราก็ใช้ขี้เลื่อยนะครับผงไม้ที่เราขัดทิ้งนะครับมีประโยชน์นะครับเราเราไม่ต้องทิ้งเรามาพอกตรงนี้นะครับเฉพาะแค่พอกตรงนี้ก็หมดกาวไปหนึ่งหลอดแล้วนะครับทำไมถึงราคาเพนียดถึงขึ้นราคาถึง สองพัน บาทก็เพราะ <laughs> ต้องสิ้นเปลืองกาวไปอีกหนึ่งหลอดนะครับนะแล้วก็คอนก็จะ เป็นคอนเกลียวนะครับเลยขึ้นถึงที่ สองพัน บาทนะครับนะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับว่าทำไมถึงขึ้นถึง สองพัน บาทนะครับเพราะว่า ต้องเพิ่มกาวอีกหนึ่งหลอดนะครับหยดหยดตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะครับนะ หลอดที่สองมานะครับนะนะครับนะ หลังจากที่ อัดกาวเรียบร้อยแล้วครับนะเราก็มาขัดให้เขาเรียบนะครับนะแล้วก็ขัดเอาส่วนที่ที่เป็นเปลือกไม้ที่ที่มันไม่ค่อยเรียบออกด้วยนะครับเพื่อให้เหลือแต่ตัวเนื้อไม้นะครับแล้วทีนี้เขาจะเป็นลวดลายแบบนี้ครับจะสวยนะครับนะเพราะเหลือแต่แก่นไม้เลยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาเปลือกออกทั้งหมดนะครับเอาออกเป็นบางส่วนนะครับนะส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับจากเมื่อกี้ที่มันใหญ่ปมมากแล้วก็ขัดเอาขัดเอาใช้ กระดาษทรายนะครับนะขัดในร่องนี้ให้เป็นเกลียวตามเนื้อไม้ที่เราจะต้องเอาออกนะครับให้เหลือแต่ตัวแก่นตรงนี้นะครับนะทีนี้เขาก็จะ สวยแล้วก็คลาสสิกแล้วก็เป็นการลดน้ำหนักของคอนไปด้วยนะครับถ้ามันใหญ่เกินน้ำหนักมันจะเยอะนะครับพอเยอะปุ๊บสปริงจะเอาไม่อยู่นะครับมันจะพอนกมันต่อแล้วดินนิดหน่อยปุ๊บครับเผลอๆอาจจะมีการลักลั่นนะครับนะเพราะว่าน้ำหนักคอนเขาเยอะเกินไปเราต้องชั่งน้ำหนักของคอนด้วยการ ระดับสายตานะครับนะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกเนาะเราไม่ใช่ไปชั่งกิโลนะครับก็คือความรู้สึกเราต้องชั่งให้เขาแบบให้มัน คลาสสิกแล้วก็ให้ให้มัน กลมกลืนกันนะครับนะก็ คลิปนี้ก็เอาความ รู้แล้วก็เทคนิคประสบการณ์มาแบ่งปันกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครับสวัสดีครับผม